วันนี้วันที่ 21 เมษายน 2565 นะคะ เราก็ได้มากางเต็นท์ที่ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยชิลไหม ค่ากางเต็นท์คนละ 100 บาทนะคะ นี่อยู่ติดริมน้ำเลย นี่เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ นี่ก็คือเต็นท์ที่เขามากาง อันนี้ก็คือเต็นท์เรานะคะ นี่คือเต็นท์ของเรานะคะ นี่บรรยากาศโดยรอบนะคะ คือดีค่ะ ติดน้ำเลยนะคะ